ยิงแม่งไม่โดนเลยกู
Nice.
ตรงนี้ได้แปลว่าอยู่ข้างล่างตีเราดิ อุ๊ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย วู้ เหี้ยนี่มึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้ลูกซอง อ้าวแล้วทำไมกูปั๊มยามันไม่ขึ้นว่าหลอดยากูจะเต็มวะ ไม่หลังกำแพงนั้นมันเงียบจังวะ มันยังดาวอยู่ปะเนี่ย อ๋อดาวอยู่เอ้ยไม่ดาวแล้วเนี่ย เออแม่งก็ไม่ดาวแม่งไม่ช่วยเพื่อนแม่ง <coughs> เป็นกูนั่งงอนจริง นี่ฮะตัดล้อมรถหมดเลยฮะนี่ ลูกเต้าหลอกใครวะ ตัดรถบักกี้สุดที่รักกูได้ไงวะ โอเค กับล็อบบี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่บอกกูหายไปไหนลูกหนึ่งวะ